สวัสดีครับ ผมเสือ วันนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็คือจังหวัด บึงกาฬซึ่งจังหวัดนี้เป็นจังหวัดน้องใหม่ เป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของภาคอีสาน ที่ผมมาที่เนี่ยผมมาดูสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์ ที่ เกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรืออาจเกิดขึ้นจากตำนาน ที่นี่ก็คือ ถ้ำนาคา ถ้ำนาคาเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานภูลังกา ซึ่งถ้าเราจะขึ้นถ้ำนาคาเนี่ยมันสามารถขึ้นได้2ทางด้วยกันคือทางที่1เนี่ยก็คือทางด้านน้ำตกตาดวิมานทิพย์ เป็นทางขึ้นตามธรรมชาติ และอีกทางหนึ่งก็คือทางขึ้นทางวัดถ้ำชัยมงคล อันนั้นเป็นทางเก่าแก่ของวัด ขึ้นได้ทั้งหมด2ทางด้วยกัน เดี๋ยวค่อยดูว่าผมจะต้องขึ้นทางไหน เพราะตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ แล้วก็เพื่อนๆที่มาด้วยกัน ว่าจะขึ้นไปทางไหน เมื่อกี้ผมได้ขึ้นไปดูที่ น้ำตก ตาดวิมานทิพย์มาเรียบร้อยแล้ว น้ำตกตาดวิมานทิพย์เนี่ย ทางขึ้นไปค่อนข้างลำบากมาก มีโขดหิน บนโขดหินมีมอน ซึ่งลื่นมากๆนะครับ ไปดูกันว่าถ้ำนาคาเนี่ย จะขึ้นยากขนาดไหน สภาพทางจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ไป สภาพทางที่กำลังขึ้นมา มันเริ่มเป็นรอยแล้วใช่ไหม
นู่นนางอยู่นู้น ก็เห็นเราเหรอ
เห็น
ยิ้มมันเห็นว่าเขาเห็นเรา
ประมาณไม่เกิน2 กิโล
น้ำตกไปง่ายกว่าหรอ
น้ำตกตาดวิมานทิพย์
ฉันขึ้นไปถอยละกัน ไม่เป็นไร
อ๋อ ขึ้นทีละคนนะ นี่ เดี๋ยวต้องไต่เชือกขึ้นไปแบบนี้ เหงื่อแตกกันเลยทีเดียว โอ้ เหงื่อไหลย้อย โอ้ยไม่ไผ่ดีดด้วย ดูนี่ เจอบันไดอีกแล้วไต่ตรงไหนได้ไต่หมดอะ ฮะ ถึงราวบันไดอีกที่แล้ว ตรงนี้มีราวจับเนี่ยมีราวจับค่อยชั่ว อ๋อ เราก็จะเจอกับ ราวบันไดอีกราวหนึ่ง นี่ก็เป็น ราวบันได อีกขั้นหนึ่ง โอ้แต่ว่ามันมีที่สวมราวจับนะ เนี่ยแต่ว่าไม่มีราวจับ ตอนนี้ต้อง เมื่อกี้มีหินกระเด็นมาโดนหน้าอก พอขึ้นมามันก็เริ่มมีลมแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์ built-in จากตัวกล้องเลย โอ้ เหนียวการเหมือนกันนี่ มีเชือกให้ไต่ขึ้นอีกแล้ว นี่ครับ ก็ต้องจับไปไต่ไป อาจจะมีเสียงลมแทรก หรือว่าเสียงลมนั้นอาจจะเป็น เสียงหายใจของผมเอง ก็ต้องขึ้นไปอีกอะ นี่นะครับถ้ำนาคา มาสักการะองค์ปู่อือลือนาคราช ก็จะมีราวเชือกให้จับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ กล้องอาจจะกระดกบ้าง อาจจะแพนซ้ายแพนขวาบ้าง เพราะว่าผมต้องมองทาง แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ สภาพ ทางที่ขึ้นมาว่าเป็นยังไง
เกินไปแล้วครับ
อ๋อครับ <laughs> มีราวเชือกอีกแล้ว แล้วก็มีโขดหิน สลับกันไปก้อนเล็กก้อนใหญ่ ตาม ก็ ต้องค่อยๆเดินนะ ต้องค่อยๆเดิน เจ้าหน้าที่ที่นี้น่ารักมากนะครับ เขาจะคอยเดินตามมา support ตลอด เขาเดินมา support อะไร เดินมา support เหมือนผู้สูงอายุอะไรเงี้ยครับ ที่เดินขึ้นไม่ไหว เขาก็จะหยุดพักพร้อม เขาจะหยุดพักด้วย คอยจับมือ คอยช่วยพยุง คอยถือกระเป๋าให้ เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยน่ารักมากๆครับ อาจจะมองหน้าผมไม่เห็นเพราะมันมืด นี่ ขึ้นมาอีก ก็จะเจอกับ ราวบันได และก็ราวจับที่เป็นเชือกอีก ไหนขึ้นไปนะ เมื่อเราขึ้นมาเราก็จะเจอทางแยกสองทางนะ ทางนี้ไปน้ำตกตาดวิมานทิพย์เนี่ย ส่วนทางนี้ไปถ้ำนาคา อย่าลงนะ มากันเลย มากันเลย รอยแยก เป็นแบบสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม เห็นไหม
เขียนเธอเพื่อจะหาเจ้าภาพเดินป่านี่แหละจะทำดีทัศน์
นี่บันไดอีกทาง ที่จะกำลังจะขึ้นไปนะ ไปตรงไหน
สวยแล้ว
ไปตรงไหน เดี๋ยวให้หาที่ยึดก่อน
ตอนนั้นมาเป็นยังไง
นี่ ไปถ้ำนาคาทางนี้ ตอนนี้ ได้เดินมาถึง ป้าย เขียนว่าถ้ำนาคา 400 เมตรเนี่ย คือตอนนี้มันเป็นช่วงพายุเข้าไงครับ แล้วมันก็มีฝนมี มรสุม แต่ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ย ให้ดูได้เลยว่าป่าอุดมสมบูรณ์มาก เมื่อกี้ผมต้องถ่ายๆหยุดๆเพราะว่า ทางมันอันตรายมากๆนะครับมีลำธารน้ำไหลด้วยครับเห็นไหม ลำธารน้ำไหลเล็กๆนี่เราเจอกับ หัวพญานาค หนึ่งหัว นี่คือหัวพญานาคอีกหัวหนึ่งนะ เจอป้ายคำว่าถ้ำนาคาอีกแล้ว ตรงนี้เป็นลานหิน เสียงลมนี่คือเสียงหายใจผมนะ ผมเหนื่อย เราต้องไปกันต่ออีก มาถึงตรงนี้มันมีเหมือนหน้าผายื่นออกมา เห็นไหมครับ แล้วก็มี น้ำในหยด ลงมาจาก ยอดผา ถ้าดู นี่ครับ เฮ้ยหรือว่าตรงนี้ตันวะ ตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่า พวกเราหลงทาง พวกเราหลงทาง
พวกเราหลงทาง
มันมีทางไปสองทางแล้วผมไม่เห็นป้ายบอก เดินมาทางนี้ก็ไม่รู้ไปทางไหนผ่านพระนอนมาเมื่อสักครู่เนี้ย นะดูสิครับ ไปทางไหนอ่ะ ผมหลงเนี่ย พวกเราหลงทาง คือ ไม่รู้จะเอายังไง อาจจะลองเสี่ยงขึ้นไปดูนะ หรือไปทางนี้ ใช่ลื่น ตอนนี้ก็คือ เราหลง ก็ยังหลงอยู่ ลองใหม่อีกทางดูว่าใช่หรือเปล่า นี่คือ การมาถ้ำนาคาครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองไปอีกทางหนึ่งดู ว่าไปได้ไหม เดี๋ยวเราลองมาอีกทางหนึ่งนะ เราเดินมาอีกทางแล้วก็เจอ มีบันไดขึ้น ลองดูนะว่าใช่ไหมทางนี้
ทำไมตอนนั้นเราไม่เห็นบันไดเลยล่ะ
ผมก็เหมือนกัน ขึ้นมาแล้ว ทางนี้ นี่เราเจอทางแล้ว เนี่ยเราเจอทางแล้วเนี่ย นี่ถ้ำนาคามาทางนี้
ทางตันไหม มันมีล็อกไว้เรา มองอีกทีอะไม่เห็นบันได
เราเจอทางแล้ว เมื่อกี้คือหลงเลยนะ หลงจริงๆหลงอยู่กลางหุบเขา มีลมแรงมากครับ จากที่เราหลงแล้วก็ เดินมาเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจออยู่ดี ยังไม่เจอ เดินมาเจอป้ายอีกเขาบอกว่า20 เมตรอ๋อนี่เจอแล้ว นี่ไงจำได้ จำได้ได้ยังไงไม่เคยมานี่ ถ้ำนาคา นี่ผมก็ได้เดินลงมาแล้วนะ เดินมาตามนี้เลย ว่าจะเป็นยังไง เห็นลำตัวได้
ทำไมเพิ่งมาเดินมันก่อนเนี่ย
นี่ อันตรงนี้เป็นทางตันนะครับเนี่ยไปไม่ได้ นี่ เดี๋ยวผมพาเข้ามาทางนี้ นี่ เห็นไหมครับ ถ้ำนาคา ความมหัศจรรย์ ที่ธรรมชาติเนี่ยได้สร้างสรรค์ขึ้น นี่เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ ผมพามาดูทางนี้ผมพามาดูทางนี้ องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีตำนานเรื่องราวความเชื่อที่ว่า ปู่อือลือเนี่ยนะครับ ปู่อือลือนาคราชท่านเป็น เทพอยู่บนสวรรค์ท่านถูกสาปลงมาให้เป็น พญานาคราชเนี่ย มาปกครองเมืองบาดาล ที่มี มนุษย์กับพญานาคอาศัยอยู่ร่วมกันเขาเชื่อกันว่าที่ลงมาปกครองเมืองบาดาลก็คือ บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนี่เองทีนี้ต่อมาพญานาคที่เป็นบริวารของท่านได้กระทำผิด จารีต ท่านก็เลยสาปให้บริวารของท่าน กลายเป็นหิน อยู่ในตามสถานที่ต่างๆ ถ้ำต่างๆในที่บึงกาฬแห่งนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือความเชื่ออีกตำนานหนึ่งนะครับนี่คือตำนานนี่คือความเชื่อเนาะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไปดูอีกสถานที่หนึ่ง สถานที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้ามาเนี่ยคือ อย่าส่งเสียงดังผมว่ามันน่าจะเป็นรอยน้ำกัดเซาะหลายล้านปีที่แล้วอ่ะผมไม่รู้กี่ปีอ่ะแต่หลายล้านปี 70 ล้านปี นั่นเนี่ย กัดเซาะประมาณ70 ล้านปีเนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นรอยริ้วของน้ำ เห็นไหม นี่ก็คือบึงโขงหลงนะครับมีหมอกพัด โอ้ยทำไมมันสวยงามอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า จะเห็นหมอกอยู่เหนือยอดอุทยานดูสิครับเห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ดูรอยหินตรงนี้ครับเห็นไหม ทาง ธรณีวิทยากลไกการเกิดถ้ำนาคาเนี่ยก็คือในยุคน้ำน้อยน้ำมากเนี่ยยุค โลกร้อนยุคน้ำแข็งเนี่ยมันเกิดการกัดเซาะ เลยทำให้หินเนี่ย มันจะมีการโค้งนูนออกมา ทำให้เราเห็นเหมือนเป็นรูปลำตัว และประกอบกับผนังของหินเนี่ยมันมี รอยแตก คล้ายๆกับเกล็ดของงู ส่วนในเรื่องของเกล็ดพญานาคเนี่ยก็คือหินที่เนี่ยมันเป็นหินทรายตัวหินทรายเนี่ยเกิดอากาศร้อนจัดในตอนกลางวันและก็เย็นตัวลงในเวลากลางคืนทำให้ผนังของหินทรายเนี่ย เกิดการขยายตัวและหดตัวสลับกันไปมาไปมาอย่างสม่ำเสมอเลยทำให้เกิดรอยแตก คล้ายๆกับเกล็ดของพญานาคเนี่ยจะเป็นรูปหกเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมกระบวนการนี้เขาเรียกว่าซันแคร็ก ที่ทำให้เกิดเกล็ดเศียร ของท่านพญานาคราชเห็นไหมครับเหมือนม่านน้ำ ไหลหยดลงมา ตรงนี้ เนี่ยดูครับเหมือนไหม เหมือนไหมครับลองดูสิครับเหมือนไหม นี่เหมือนไหมฮะ โหเหมือนเศียรพญานาคราชมาก นี่อีกด้านนี่คืออีกด้านหนึ่ง ที่เป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำนาคาแห่งนี้เราจะเห็นว่าที่นี่ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากต้องเรียกว่ามาจากทั่วทุกสารทิศเลย ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนี่คือถ้ำที่ปฏิบัติวิปัสสนาของหลวงปู่วังทิติสาโร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเมื่อกี้ก็ ผ่านมาจาก ถ้ำของหลวงปู่วัง ทิติสาโรแล้ว เราก็เดินขึ้นมา อีกสักนิดนึง เราจะไปกราบเจดีย์หลวงปู่วังทิติสาโรกัน ก็เป็นเหมือนลานหินนะ ที่แตกระแหง บางคนก็เอาหินที่แตกนี่แหละมา วางเรียงกันเหมือนกับเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เราก็มาถึงทางขึ้น เจดีย์ของหลวงปู่วังทิติสาโรแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน ขึ้นมาละอาจจะมีเสียงลมรบกวนหน่อยนะครับ แต่ว่าผมต้องการมาก นั่นน่าจะเป็นเจดีย์ของหลวงปู่เสากันตสีโล อยู่คนละฝั่ง ผมใกล้จะถึงแล้ว ผมมาถึงแล้วนี่คือ เจดีย์ของหลวงปู่วังทิติสาโรพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อกี้ผมก็ได้ พาทุกคนไป ดูถ้ำที่หลวงปู่วังทิติสาโรเคยปฏิบัติธรรมอยู่ พระเจดีย์ของหลวงปู่วังทิติสาโรได้กราบสักการะ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับ ตนเองแล้วก็ครอบครัว เดินไปสักการะ พระเจดีย์ของหลวงปู่เสากันตสีโลต่อ เป็นที่บรรจุพระทันตธาตุของหลวงปู่เสากันตสีโล นี่ พระเจดีย์ สำหรับคลิปถ้ำนาคาผมก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครผมจะไป เที่ยวที่ไหนในบึงกาฬต่ออีกนั้นค่อยมาเจอกันครับบาย เขาบอกว่าที่เนี่ยน้ำขังเกือบตลอดทั้งปีเลยนะ น้ำเนี่ย
พระศิวลีอยู่ไกลๆนะข้างบนนั้นก็มี
ดูสิ บันไดมันเอียงอะไรโอ้ย